Think not that I come to destroy the law and the prophet.
ที่ว่าทำไมถึงไม่รับประทานเนื้อสุกรเนี่ยมันก็ตอบได้หลายแบบ
We have to be willing to make some changes.
จริงๆคำถามเรื่อง ทำไมมุสลิมหรือศาสนาอิสลามถึงห้ามการรับประทานเนื้อสุกรเนี่ย
ครับ
คือมันก็เป็นคำถามที่ได้รับ ความสนใจเยอะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิธีการกิน
ครับ
และมันก็ส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการไปไหนมาไหนด้วยกัน ในเรื่องของการที่จะต้องมีการเลี้ยงอาหารไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ
ระหว่างมุสลิมกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมแน่นอนมันย่อมทำให้เกิดความสงสัย จริงๆอยากจะบอกว่าในบรรดาศาสนาโลกที่ไม่ได้รับประทานสุกรพูดถึงตามหลักการของศาสนาเลยนะครับไม่ต้องไปดูเรื่องของตัวบุคคล
อืม
ในศาสนานั้นๆในบรรดาศาสนาโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนายูดายศาสนายิวเนี่ย แล้วก็ศาสนาอิสลามเนี่ยศาสนาหลักๆนี่ก็จะไม่รับประทานเนื้อสุกร
อืม
ทีนี้คำถามที่ว่าทำไมถึงไม่รับประทานเนื้อสุกรเนี่ยมันก็ตอบได้หลายแบบ
ครับ
แต่ในมุมมองผม
อืม
ถ้าจะตอบแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดเนี่ย
ง่ายเลยนะอ่ะ
การจะตอบคำถามนี้มันพันกับความเชื่อบางอย่างคุณรู้จักเจ้าของคำสั่งหรือเปล่า
อืม
นี่คือประเด็นที่หนึ่งเลย
ครับ
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องบางทีมันเป็นความประสงค์ของเจ้าของคำสั่งถ้าเข้าใจหรือรู้จักเจ้าของคำสั่งแล้ว มันก็จะตอบง่าย
อืม
เช่นการถามมุสลิมว่าทำไมไม่รับประทานเนื้อสุกร ผมก็จะต้องตอบว่าก็พระเจ้าไม่ให้กินมุสลิมยอมรับในอำนาจของพระเจ้าโดยดุษฎีโดยยินยอมถึงเป็นมุสลิมมุสลิมแปลว่าผู้ที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า
อืม อืม ครับ
พระเจ้าสั่งห้ามกินก็ไม่กินก็จบ นี่แหละ
จบไหมจบนะ
นี่จริงๆแล้วเป็นคำตอบที่จบที่สุดแล้วก็จะไม่ต้องไปอุดตรงนั้นตรงนี้
แต่ทีนี้มีคนแย้งมาก็คุณทึกทักว่ามีพระเจ้า
ก็ผมถึงได้บอกไงว่าถ้ายังไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ต้องถามคำถามนี้
มาพิสูจน์เรื่องพระเจ้า
มันไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกัน
เออ
ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็แค่นั้นแหละฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าต่างศาสนิก
มัน ครับ
ที่สนใจที่จะมาถามว่าทำไมอิสลามไม่กินหมูเนี่ย
อืม
ผมอยากให้ทำความเข้าใจว่ามันควรจะสนใจเรื่องอื่นก่อน
อืม
คือเรื่องที่ว่าพระเจ้าในอิสลามเนี่ยมีอยู่จริงเหรอ ถึงได้ออกคำสั่งให้มุสลิมฟังจนได้เนี่ยมุสลิมเนี่ยเชื่อยังไงถึงได้ฟัง
อืม
พระเจ้า ที่สั่งห้ามเรากินหมู
ครับ
เพราะเหตุผลพื้นๆของมุสลิมเลยก็คือนั่นแหละพระเจ้าสั่งห้ามก็ไม่กิน
อืม
ทีนี้ถ้าผู้ถามไม่เชื่อในพระเจ้าผมถึงบอกว่าก็ไม่ใช่เวลาที่จะคุยเรื่องทำไมกินหรือไม่กินหมู
อืม
นี่แหละเพราะคำตอบทุกอย่างวนอยู่ตรงนี้หมด
พระเจ้าสั่ง
พระเจ้าสั่งเรื่องกินหมูเนี่ยไม่รู้จะหาคำตอบที่ไหนมาให้เหตุผล ได้ดีไปกว่าพระเจ้าสั่ง
ใช่เพราะว่าไอเหตุผลที่ตอบกันนะมันเป็นเหตุผลที่เขาเรียกเหตุผลรองอาจารย์
ใช่เหตุผลเราเป็นตัวเสริม
ตัวเสริม
ซึ่งไม่รู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยประสงค์ด้วยกับเหตุผลนั้นหลักๆหรือไม่
เช่นหมูมันมีเชื้อโรคเยอะ
ก็เดี๋ยวบางคนก็แย้งกลับอีกว่ามันมีหมู
อืม
เลี้ยงโดยที่ไม่มีเชื้อโรคเพราะไม่ให้กินเชื้อโรคเลย
ตกลงจะเอายังไงตกลงหมู
นั่นเนี่ยเห็นไหมผมเคยดูไงตอนนั้นผมดูสาระเป็นโฆษณาหรือแบบรายการเนี่ยผมก็นั่งคิดในใจนะ ว่านี่ตาศาสนิกเขาดูรายการที่เขาก็ต้องถาม
อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเป็นคำตอบขอให้เป็นคำตอบรองรอง
ใช่
ซึ่งรองรองเองก็อาจจะถูกแย้งได้อยู่ดีแหละ
ก็ถูกแย้งได้ทีนี้มันมีอีกคำตอบหนึ่งที่ผมอยากจะตอบให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นคำตอบที่สมมุติไม่ได้สนใจเรื่องพระเจ้าไม่พระเจ้า
อืม
แล้วก็ เป็นคำตอบให้แก่สำหรับผู้ที่ไม่เคยคิดจะสนใจเรื่องพระเจ้าอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้หวังที่จะศึกษาหรือไม่ได้เชื่ออยู่แล้วยังไงก็ไม่เชื่อ
อืม
ว่าพระเจ้ามีจริง ผมอยากจะบอกว่า ทุกชนชาติ ทุกวัฒนธรรม
อืม
ย่อมมีสิทธิ์ หรือมุมมองต่ออาหารไม่ตรงกัน ย่อมมีทัศนคติหรือวัฒนธรรมการกินแตกต่างกัน
อืม อืม
เช่นคนจีน ก็มีวัฒนธรรมการกินสุนัข
อื
เป็นปัญหาอยู่
ม
ซึ่งคนไทยก็รับไม่ได้
คนไทยไม่ได้ผิดกฎหมายนะไปฆ่ามั่วซั่วน่ะ
ใช่ แน่นอนว่าถ้าถามก็ว่าทำไมทำไมทำไมมันก็จะไม่มีทางจบสักที
อืม
คนไทยก็จะถามคนจีนว่าทำไมถึงกินหมา
คนเขาก็จะถามกลับว่าถ้าทำไมกินไม่ได้
ทำไมถึงกิน ทำไมไม่กิน เหมือนกับที่
อ่าครับ
คนไทยมาถามมุสลิมเรื่องสุกร
อ่า
คนไทยก็จะบอกว่าในทัศนะของคนไทยเนี่ยสุนัขไม่ใช่สัตว์ที่มีไว้เพื่อกิน
อ่านี่จะได้คำตอบแบบนี้
ใช่เนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ก็ต้องตอบอย่างนี้แหละไม่ใช่สัตว์ที่มีไว้เพื่อกินเช่นเดียวกันในอิสลามหมูก็ไม่ใช่สัตว์ที่ควรจะกิน
อืม อืม
อิสลามมองเป็นสัตว์ที่ไม่ควรจะกิน
อืม
เป็นสัตว์ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อกิน
ครับ
ก็แค่นั้น อย่างคนอินเดียเขากินหนู
เออ
กินหนู
บางคนบางชาติกินงู
ใช่กินอะไรแปลกๆเยอะแยะไปหมดเช่นคนไทยก็เวลาเห็นคนอาหรับกินอูฐคนไทยก็รับไม่ได้
แปลกๆเลย คนไทยบางจำพวก
คนจีนบางคนที่นับถือในเจ้าแม่กวนอิม
จะไม่กินวัวหรือเปล่า
ก็ไม่กินวัวก็เนี่ย
อืม
เขาก็มีความเชื่อแบบเขามุสลิมก็มีความเชื่อแบบมุสลิมก็จบ
อืม อืม
แค่นั้นเองเราไม่มีความจำเป็นอะไรต้องปกปิดว่าพระเจ้าสั่งห้ามไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรบอกไปเลยเราภาคภูมิใจที่จะเชื่อฟังในพระเจ้า
อืม ใช่ มาพิสูจน์กันดีกว่าว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่
นี่ตรงนี้สำคัญสุด
บางคนมาบอกโอ้สมัยนี้อะไรอะไรอ้างว่าพระเจ้าสั่งห้ามมันฟังไม่ขึ้นก็มันฟังไม่ขึ้นก็เพราะว่าคุณไม่ได้ฟัง
แต่คุณมาพิสูจน์ให้มั่นใจ
ใช่
อาจารย์ถ้าเสริม คือถ้าชาวคริสต์มาถามเรายกคัมภีร์ไบเบิลได้เลย ในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยบท เลเวนิตี้นะบทที่11ข้อที่7 แล้วก็ธรรมบัญญัติบทที่14ข้อที่8เนี่ยถ้าใครเป็นคริสต์ไปเปิดดูได้ คัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่าแล้วก็พระเยซูมาพูดอันนี้พูดตามเวอร์ชันคริสต์นะมุสลิมฟังก็อย่าเข้าใจผิดเรากำลังยกคัมภีร์ไบเบิลเพื่อที่จะบอกชาวคริสต์ว่าท่านเองก็ห้ามกินหมู แนวทางของท่านในคัมภีร์ของท่านก็ห้ามกินหมู อาจารย์ในพันธสัญญาใหม่ นะครับบทที่ชื่อว่าแมทธิวบทที่5ข้อที่17 Think not that I come to destroy the law and the prophet อย่าคิดว่าเราเนี่ยมาทำลายพันธสัญญาเก่าว่าง่ายๆกฎหมายของโมเสสเราไม่ได้มาทำลายแต่เรามาทำให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนี่พระเยซูพูดเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นกฎหมายของโมเสสเป็นธรรมบัญญัติของโมเสสที่กล่าวเอาไว้ในพันธสัญญาเก่า
มาทำลายกฎหมายของโมเสส
จำเป็นที่คนคริสต์ที่นับถือในพระเยซูเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามด้วยเพราะพระเยซูพูดเอาไว้ในบทแมทธิวบทที่5ข้อที่17นะครับเพราะฉะนั้นจะอ้างไม่ได้ว่าคริสต์กินหมูได้ไม่ใช่
ใช่ อีกอย่างจริงอาจารย์ชริฟเราก็ไม่ได้พบข้อความในไบเบิลใหม่ว่าพระเยซูมาสร้างกฎหมายอะไรใหม่ ฉะนั้นเราจะมาทึกทักไม่ได้
ครับ
ว่ากฎหมายเก่าโดนยกเลิก
Then let's talk a moment about pork, ham, bacon, pepperoni. These are some of the things that the Scripture <laughs> tells us we should not eat. We have to be willing to make some changes. God knows what's best for us.
อิสลามก็บอกว่าอิสลามก็ห้ามกินหมูและก็สัตว์หลายๆชนิดก็ในเวอร์ชั่นในบริบทของอิสลามก็ห้ามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมพูดอยู่เสมอว่าในการตอบคำถามชาวต่างศาสนิกเนี่ย กฎ ข้อห้ามข้อใช้เนี่ยมีอยู่ในทุกศาสนา บางอย่างอธิบายทางหลักวิทยาศาสตร์ได้มีเครื่องมือไม้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เลย อีกหลายๆอย่างอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้แล้วไอ้กฎข้อห้ามข้อใช้ต่างๆที่อยู่ในศาสนาทั้งหลายเนี่ย ให้กองเอาไว้ก่อนมาคุยเรื่องสิ่งที่เป็น เสาหลักของศาสนาที่จะเป็นตัวชี้วัดความหลงความจริงความเท็จของศาสนานั้นส่วนคนที่ไม่เชื่อในศาสนาไหนเลยเราก็บอกว่าพระเจ้าเป็นเจ้านายคุณไปทำงานในบริษัท คุณยังต้องฟังคำสั่งเจ้านาย นะครับเจ้านายสั่งนู่นสั่งนี่สั่งห้ามนู่นห้ามนี่ก็เจ้านายมีสิทธิ์ในการสั่งห้ามเหมือนกัน คุณเข้ามาในบ้านผมเนี่ยคุณจะไปเปิดตู้เย็นกินนู่นกินนี่โดยไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้านทำได้เหรอเสียมารยาท ทำงี้ใช้ไม่ได้เหมือนกันโลกนี้เปรียบเสมือนบ้านพระเจ้าเป็นเจ้าของบ้านเลยสร้างโลกสร้างสัตว์สร้างสรรพสิ่งทั้งหมดนะครับพระเจ้าให้กินต้องหลายอย่างพระเจ้าไม่ให้กินอีกบางอย่างพระเจ้ามีสิทธิ์ของบางอย่างที่อยู่ในตู้เย็นก็เขาห้ามได้ ก็เขามีสิทธิ์ที่จะห้ามกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นขอตอบไว้ประมาณนี้ส่วนไปพิสูจน์เรื่องพระเจ้าสำคัญที่สุดฝากพี่น้องเอาไว้นี่คือคำตอบว่าทำไมห้ามกินหมูนะครับ